วันนี้เราจะทำหอยใหญ่นะคุณเอมี่ทำหอยอะไรคะ
ทำหอยอะไรคะ มีหอยใหญ่หอยออร่า
ผมขอทั้งใหญ่ทั้งมีออร่า
โอเคค่ะ
ชอบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หอยนี้ไม่สนใจแล้วสนใจหอยนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
อะไรนะจ๊ะ ได้จ้ะ350 เดินมา อยู่ไหนเนี่ยมานี่ทีมงานอยู่ไหนวะ
ไม่รู้บอกให้เดินตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่คือมาตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะบ้าน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
สมุนไพร
นี่คือ พากูมาฆ่ามาเนี่ย ฮะเขาให้เดินมาเหรอ
จริงๆมันต้อง
ที่ดูข้อมูลคือเขามีจักรยานไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เขาบอกให้เดินมานี่ไหนวะ
ฮะ โอ้โหแม่งอย่างไกลเลยอะเดินมาอ่ะ สวัสดี ว่างมากใช่ไหม ฮะ อ้าว นานเพราะอะไรรู้ไหม เพราะพวกคุณนั่งรถมากูเดินมาไงฮะ เดินมานี่ไง เหงื่อตกกีผ่านลุ่มแม่น้ำฮวงโหผ่านล่องตูดแยงซีเกียงอะไรไปหมดแล้วเนี่ย
ถ่ายให้
เออ คืออะไรแล้วเมื่อกี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้
ไปเขารออยู่
อ่ะ
อาบาบ้านทูบหอมสมุนไพร
โอ้ยตรงนี้คือนี่ไงเห็นไหม The best urban oasis of Asia พื้นที่สีเขียวที่เมือง พื้นที่สีเขียวในเมืองที่ดีที่สุดของเอเชีย เนี่ยเราอยู่ตรงไหนเนี่ยแม่นี่
อยู่ไหนวะ
อ๋อรู้แล้วเราอยู่ตรงไหนรู้ไหมเนี่ยเราอยู่แถวๆเนี้ย เดินเข้ามาลึกมากเขามาอยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ย โอ้ ทีหลังก็เอารถไปรับดิวะ
มันเอารถเข้ามาไม่ได้
จักรยานไง
ก็
เฮ้ยคุณอย่ามาแตะต้อง คุณกับผมตอนนี้เราจะเป็นศัตรูกันเราจะแข่งขันกัน
แล้วค่ะ
เราจะแข่งขันกัน
ได้ค่ะ
เฮ้ยอย่ามาโดนตัว
ยังไม่ได้โดนค่ะบ้าปะวะ
อ๋อนี่เดี๋ยวเราจะเพ้นกันอย่างนี้ นี่ไง เฮ้ยสวยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้าครับ
ต้อนรับค่ะคุณเอมี่กับคุณซี
ครับป้า
อะไรคะ
คุณป้ากัญญาพรกับน้องแมวนะคะ
วันนี้ผมจะแข่งกับเมียผม
อยู่กับคนสวยนางฟ้าค่ะ
งั้นพี่แมวอยู่กับผมพี่แมวอยู่ฝั่งนี้เลย
ค่ะ
พี่แมวสอนผมหน่อยเดี๋ยวเราแข่งกันเราต้องเอาชนะเขาให้ได้นะ
ใช่
เป็นยังไงเป็นยังไง
วันนี้เราจะทำหอยใหญ่นะคุณเอมี่ทำหอยอะไรคะ
ทำหอยอะไรคะ มีหอยใหญ่หอยออร่า
ผมขอทั้งใหญ่ทั้งมีออร่า
ค่ะ
ชอบ
อันนี้เป็นผ้าสปันเลยอนนะคะเราซักเพื่อไล่สารเคมีออกนะคะต่อไปเราจะวิธีทำหมุนหอยนะคะถ้าเราอยากได้หอยข้างเราหมุนตรงนี้อยากได้หอยตรงกลางหมุนตรงนี้อยากได้หอยบนหมุนตรงนี้วันนี้เราจะมีหอยใหญ่ค่ะหอยออร่าหอยใหญ่หอยแตกหอยลายนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หอยนี้ไม่สนใจแล้วสนใจหอยนี้แล้วล่ะ
สวยค่ะ
สวย
เดี๋ยวนะถ้าอยากให้
หอย
หอย
หอยค่ะคุณพี่
หอยหมายถึงว่าผมรีบไงสมมุติว่าอยากได้หอยมุมนี้ก็หมุนตรงนี้ อยากได้หอยตรงกลางก็ตรงนี้ มุมบนก็ตรงนี้อ่ะโอเคมา
แม่ไปไหนแม่
เฮ้ย
ถูกไหมคะ
ทำเองดิ นี่มาแล้ว
หอยสวยค่ะหอยสวยค่ะ
ไม่ต้องตกแล้วทีนี้
ได้ยินไหมคะสวยมากเลยค่ะอุ๊ยอะไรอ่ะผ้าคีริ้วหรือเปล่านั่นน่ะไว้ทำอะไรอ่ะ แม่คะแม่มาดูหอยหนูหน่อยค่ะ แล้วหนูก็เอาไม้ออกค่ะแม่
อย่าพ่อเอาไม้
อ๋ออย่าเพิ่ง
เราโอเคสวยโอ้โหหอยคุณสวยมาก
หอยสวยมากได้ยินไหมคะคุณใครได้หอยหนูไปนะโอ้โหต้องภูมิใจแน่นอน
เราทำการล็อกหอยนะคะลูกทำแบบนี้
โอเคแม่
อย่างนี้หมุนได้ไหมจ๊ะ
หมุนได้
หมุนเก่งมากค่ะหอยคุณ
นั่นแหละ
แม่เชียร์ว่ะ
เดี๋ยวทำการทุบหอยนะคะ
โอเคค่ะแม่
พี่ซีทุบหอยนี่ต้องทำไงอะคะ
ทุบหอยไม่เป็นปกติแหกหอยอย่างเดียว
พี่ซีอะไรอะอะไรอะอะไรนี่
เฮ้ยอย่าแตะดิ
ฮัลโหล
เฮ้ยทำไมมันเรียบร้อยจังอะ
สวยไหมคะ
ป้าแมวทำไมของเขาทำไมหอยเขาดูแบบหอยเขาพร้อมขาย
มันเป็นของแมนนี่แมนนี่ต้องทำเองเนี่ยให้คนช่วยเนี่ยผิดเนี่ยผิดกติกาแล้วโดนตัดนะคะโดนตัดค่ะ
สวยมากจริงๆด้วยเนี่ยงามมากเลยค่ะ
นี่ออกแล้ว
น้องเขาเรียนรู้ได้เร็วมากนะคะ
หนูชอบชอบอีกค่ะแม่ชอบอีกหนูชอบ เธอ
อะไร
ศิลปะเธอตอนเรียนเธอได้ยังไงอะเธอเรียนยังไงเนี่ย
เต็ม10ได้2ตลอดเลยในชีวิตเป็นคนโง่เรื่องแบบ
ฉันเชื่อ
เรื่องงานอาร์ต
แล้วฉลาดเรื่องอะไรอะจ๊ะ
ไม่ฉลาดสักเรื่องหนึ่ง
เขารู้อ่ะ
เอ้า
โชว์หน่อยค่ะ
นี่
โอเค
ไปเพ้นเลย
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ครับ
เราจะไปลงสี
ฮะ
พิซซ่าค่ะ นี่นะคะตอนนี้อยู่กับพี่ขวัญก็จะมาสอนเรื่องสีถูกไหมคะมันมีกี่ลายอะคะเวลาเราจะทำ
ก็จะมีหอยใหญ่หอยลายหอยออร่า
หน้าตาอย่างพี่ก็ต้องใหญ่อยู่แล้วน้อง
หอยใหญ่
ใหญ่อยู่แล้วเดี๋ยวดูในเรื่องงานอาร์ตเนี่ยความเป็นศิลปะเนี่ยมันอยู่ในจิตวิญญาณคุณผู้ชมเข้าใจป่ะ
นี่คนที่เขาทำเป็นเขาไม่ต้องพูดมาก
อย่างนี้เห็นไหมลงปั๊บ ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะ เข้าใจนะ
ครับ
มันอยู่ในจิตวิญญาณของเรา ทั้งหมดนี้ อาจารย์เฉลิมชัยหน้าหนวกหูมากเลย
งามมากเลยค่ะ
ฮะพี่แมวร้องเพลงเป็นไหมฮะ
ร้องเพลงไม่เป็นค่ะ
จริงเปล่า ไหนลองดูผมไม่เชื่อหรอกลองดู5 4 3 2แต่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 เห็นป้าแมวเนี่ยคิดว่าเต้นเก่งแล้วนะจริงๆน้องขวัญก็เต้นไม่แพ้กันครับ5 4 3 2แต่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 เอ้ย
ขอโทษเพลง
คุณ
ฉันเสร็จแล้วนะจ๊ะ
เรื่องของคุณอะ
ทำไมคุณแบบวันนี้ไม่แบบน่ารักเลยอ่ะแหมปั่นใจไปให้ป้าแมวเหรอจ๊ะ
ใช่
คุณซีเดี๋ยวแหวกหอยหน่อยนะ
แหวกหอยฮะ
อ๋อของถนัดเลยพี่จี เขียวอ่อนมีด้วยเหรอ
ได้แล้วมั้ง
ได้แล้ว
อ่ะเรียบร้อย มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ จับนี่คลี่ขึ้นมาคลี่ขึ้นมาเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง เป็นไงดู
อยู่
แหกตาดูซะ เป็นไงเป็นไงอ่ะฝากก่อนฝากน้องฝันนะฮะจะยอมแพ้ตอนนี้เลยก็ได้นะยอมแพ้เลยก็ได้
แม่ของหนูจะสวยไหมเนี่ย
งามค่ะ
โอเคงามได้ยินไหมจ๊ะงามจ้า
เอายัง
เอาแล้วจ้าออร่าแน่ๆออร่าสวยมาก
อุ้ยอุ้ยสวยอ่ะ
เงียบเลยละจ้าพวกเราไม่เอาเลยจ้ามันมี detail นะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ
แผลสีชมพูด้วย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
สวยมากภูมิใจกับตัวเองมาก
แป๊บหนึ่ง
สวยมาก
แป๊บหนึ่งนะแมวทำไมของเรา แมวทำไมของเรามันดูแบบ
ของเราก็สวย
อ๋อของเรามันสวยนะ ของเขามันดูมีฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งอะไรด้วยอ่ะ
มันมี detail คนที่แบบเขาเป็นคน art art cool cool เขาเป็นกันอย่างนี้
โอเคขอบคุณนะฮะอันนี้คือ
นี่นะคะ
นี่ป้าแป๊ะกับป้าแมวให้นะ
ใครที่แบบอยากจะทำก็แบบมาที่นี่ได้เลย
น่ารักน่ารัก
ที่บางกระเจ้า
บางกระเจ้าตรงนี้เขาเรียกว่า บ้านทูบสมุนไพรครับ
นะคะภารกิจต่อไปนะคะเราจะเอาเสื้อไปขาย
ถ้าเปรียบเทียบถ้ามองแล้วบอกเข้าไปว่าใครจะขายได้ก่อนบอกเข้าไปให้เขาหน้าแตกไปบอกเข้าไป
ของคุณเอมี่แน่นอนฮะ
ใช่ครับเฮ้ย ไหนคุยจะให้เขาหน้าแตกไง โอ้ยไปดีกว่าเดี๋ยวไปวัดกันตรงนู้นเลยดีกว่าขอบคุณมากครับขอบคุณน้องฝันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป เร่เข้ามาจ้าพี่น้อง
เท่าไหร่จ้าเท่าไหร่
ฟังทางนี้เริ่มต้นที่50 บาท
50 บาท
ไม่ได้เอาตังค์ไปทำอะไรเอาตังค์มาซื้อกับข้าวนี่แหละวันนี้
150
วันนี้เดี๋ยวนะจ๊ะแม่จ๋าวันนี้
แม่ให้
แป๊บนึงอะไรนะจ๊ะ150 200 บาท200 บาท แม่ให้300ให้เต้นไหม
เต้นเต้นเต้น
ดาวมีไวบักเฮ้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 เอาตอนนี้ใครให้ที่สุดเท่าไหร่
400
400 บาทขายเลยจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะคะ 1 2 3น่ารักจังเลย1
โอเค
2 3ขายให้หน่อย
มาอ่ะต่อไปฮะ คนนี้ครับท่านผู้เกียรติทุกท่านฮะ เป็นน้องสาวของผมเอง เป็นน้องสาวผมเองนะอุ๊ย เธอทำกับมือฮะ ไม่ทำกับมืออย่างเดียวใช้จิตวิญญาณอะไรจ้ะแม่
ร้านขนมปังให้150แล้ว
150 150คุณพี่ฮะให้มากกว่า150ไหมฮะ200 บาทโอ้โหมันรวดเร็วเหลือเกิน200 บาทฮะมีใครมากกว่า200ไหมครับ
เป็นด้วยกันแล้ว
300 300 300ฮะ มีใครให้มากกว่า300ไหมครับ350 500เดินมา
ร้านนี้500เจ้าของร้านนี้เนี่ย
ได้นี่นี่นี่บราวนี่บราวนี่บราวนี่มานี่พวกเรามานี่ เจ้าของร้านบราวนี่เน็ตตี้บราวนี่มาเลยครับ
ให้พี่มี่เต้นให้ดูหน่อยค่ะ
เพิ่งพูดอยู่ว่า
จัดไปไอ้น้อง
ไม่แพง
อย่าลืมอาชีพเก่า
ได้แล้วจ้า มีตังกินข้าวแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ
ยอมแพ้ก็ได้สรุปแล้วคุณขายได้มากกว่านะ
ถูกต้อง
ผมขายได้400พี่มี่นะประมูลได้500 บาท ขอบคุณนะน่ารักที่สุดในโลกเลย
แม่หิวอ่ะ
หิวหิว
ปลาต้ม กินกับข้าวเหนียว อะไรนะจ๊ะ ได้จ้ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ปลาหมึกกำลังย้อนขึ้นมาเมื่อกี้
เป็นเลยกระเทียม
ร้อนๆเลย
โอ้หอมมาก
ถ้าเย็นแล้วมันจะกรอบนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ร้านอะไร
น่ารักที่สุดเลย
นิรันดร์พี่นิรันดร์
นิรันดร์ผู้ชายขายขนมครับ
คนง่ายๆก็เลยให้น้ำมะขามค่ะ
เป็นคนง่ายๆน้ำมะขามผสมน้ำผึ้งโอ้โหดูแต่ละคนน่ารักมากเลยนะจริงๆมีอีกนะเต็มเลยเนี่ยทีมงานก็ถืออยู่ไม่หวั่นไม่ไหว
เลยทีหลังเราต้องมาอีกนะ
ยังสนุกนะมีกิจกรรมอื่นไหมคุณ
มีสิคะ
ทำอะไร
เดี๋ยวเราจะต้องไปปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานเหรอ
ใช่ปั่นจักรยานท่ามแบบว่าท่ามกลางธรรมชาติเป็นต้นไม้วิวสวยๆ
นี่ขนาดเดินไปเดินมาเนี่ยตอนนี้ปลาหมึกอยู่ที่คอถ้าปั่นจักรยานน่าจะออกมาทั้งตัวเลยลองดู
ป่ะ
โอ้โหโอ้โหทางลูกรัง โอ้โหทางอุปสรรคมาก ทางอุปสรรคมาก มีสะพาน
ขอดูนกจ้าไปทางนี้จ้า ขับไปสิ นี่เปล่า
นี่ใช่ใช่นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่
โอ้ย เฮ้ยหอดูนก
นะคะหอดูนกนะคะอันนี้ก็คือสำหรับใครที่มีครอบครัวมีเด็กเล็กๆนะคะส่วนคุณก็สามารถพาน้องๆเนี่ยมาคอยดูนกนะคะเพราะว่าอากาศเช้าๆแบบนี้ นะคะ
เฮ้ยทำไงอะทำเหมือนรูปเหรอ
ทำเหมือนในรูปมันต้องขึ้นไปถ่ายบนข้างบนอะ
ใช่สิก็เหลียวรอนี่ไง ไม่คุณนะมาถ่ายกับผมสิ
เอาเหรอ
เอาหัวชนกันหัวชนกันเร็วเหมือนหนังรัก
นี่เป็นไงคะ
ถามอะไรหน่อยนะ
ถามอะไรคะ
คิดว่าตรงนี้สกปรก
สกปรกมาก
แล้วคือมันโรแมนติกเหรอหรือว่าอะไร
มันเป็นจุดขายนี่หอดูนกนะแล้วก็แบบอยู่ตรงสะพานที่คนเหยียบย่ำไปมา
แล้วทำไมเราถึงไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนวะทำไม
เราต้องการภาพ
อย่างนี้คุณผู้ชมคือเราพออย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอสักแป๊บหนึ่งนะมันเหมือนช็อตในหนังอะเรานอนยังปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะมีโดรนปะเดี๋ยวผมดีดนิ้วอีกทีเดี๋ยวโดรนมันจะขึ้นไปเดี๋ยวลองดู5 4 3 2
Thinking in a way around to find your love. I wanna be the one, and I know you wanna spend your time in a better place. What you really want, I know you cry, I know you try.
โอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Love you.
I know you lie.